จัดไปอย่างต่อเนื่องก็ลูกค้าจากอ่างทองนะครับผมก็ให้เวลาวันที่หนึ่ง สอง สามรับรถเย็นก็เท่ากับพี่แมนมีเวลาสามวันลูกค้าต้องการอัปเกรดช่วงล่างแล้วก็ติดประตูดูด้ามยกมือเปิด power funk แล้วก็จอคอพวงมาลัยแล้วก็พวงมาลัยยกจริงๆอ่ะประมาณสองวันอ่ะกับหนึ่งคืนก็เสร็จแหละแต่ทีนี้ลูกค้าต้องไปทำงานต่อทางเราอะนะครับก็จะมีรถป้ายแดงไว้ให้ลูกค้าใช้เลยหนึ่งคันนะครับแล้วก็นัดกันลูกค้ามารับรถวันที่สามนะครับก็เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่ง สอง สามก็จะไม่สามารถรับคิวได้แล้วเพราะพี่แมนติดคิวคันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนะครับของแต่งที่ลูกค้าเลือกนะครับมันทำงานยังไงและใช้งานยังไงบ้างที่สำคัญนะครับจากชุดช่วงล่างนะครับพร้อมของแต่งราคาสุดพิเศษจริงๆนะครับขอให้แค่ทักมานะครับสินค้าคุณภาพงานติดตั้งแบบเนียบๆต้อง KC Racing เท่านั้นครับ
อ่าพี่วันนี้ทำคนเดียวเลยไหวไหมเนี่ย
ตามสภาพ
ตามสภาพ
ตามสภาพเพราะ
ประกอบได้ไหมพี่ประกอบได้ไหม
ทุกคนต่างมีธุระของเป็นตัวของตัวเอง นี่ยังไงแล้ว
อ่าแล้ววันนี้พี่ไม่มีธุระเนี่ย
ไม่มีครับผมเฝ้าร้านคนหนึ่งเลยเดี๋ยวลูกค้ามาไม่มีช่างทำวันนี้กดไปสี่คัน
สี่คัน
ครับผม
คนเดียวเลย
คนเดียวเลยเฮีย
เฮียคนเดียวหรือพี่คนเดียว
เฮียคนเดียว
โอเค
คันหัว
เอาผมยังเนี่ยพี่
ก็เนี่ยคันนี้ก็เยอะนิดนึง แต่รอพี่สันมาพรุ่งนี้ช่วยกันประกอบวันนี้ก็ลืมไปก่อน
อ๋อ เดี๋ยวไปก่อน
อืม
ทีนี้เดี๋ยวพี่แมนก็จะมาไล่รายการคันนี้กันนะครับผมก็จะมีพวงมาลัยยกนะครับหนังดำเจาะรูคาร์บอนเงาทั้งหมดห้าจุดนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นหน้าจอคอหลังพวงมาลัยนะครับเป็นรุ่น เอช หก นะครับแล้วก็จะมีกล้องหน้าด้วยต่อไปก็จะเป็นตัวยกด้ามมือเปิดแบบหลากสีนะครับผมขาดไม่ได้เลยครับ soft close ประตูดูดแล้วก็ตามด้วยของฮิตมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย power ฟังหน้านะครับประมาณนี้โอเค
ทำทำกี่คนครับเฮีย
คนเดียวครับ
คนเดียวแยะ
คนเดียวครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะ <laughs> แต่รายละเอียดก็ไปดูไปเลือกชมกันในคลิปกันนะครับผมโอเค
อ้าวสรุปพี่แชมป์ไม่ได้ทำคนเดียวเฮียมาจากไหนนี่
เฮียทำคนเดียว
อ้าวเฮียทำคนเดียว
ก็นี่ไงประตูนี้เฮียทำคนเดียวไม่ได้บอกหมายถึงทั้งคันทำคนเดียว
อ๋อ อ๋อเข้าใจผิดมาตลอดเลย
เออ แล้วใครที่บอกเอาความดีกูไปนะเดี๋ยวโดนคืนนี้
<laughs> คืนนี้โดนแน่ เออเฮียเฮียมีพลังงานบางอย่างเขาจ้องมาทางนี้
ครับผมอ๋อไม่กลัวมันหรอกขอให้มาเถอะ
<laughs> อ่า <laughs> โอเค
เฮ้ยนี่มันของใหม่นี่หว่า เฮ้ยแล้วไม่เห็นมีจอเลยอ่ะ
อะไร
นี่ของใหม่ปะ
เออ
แล้วจอไปไหนอ่ะ
ติดตั้งเสร็จแล้ว
เอ้าพี่ติดเสร็จแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว โอ้พี่นี่ อืมทำงานคนเดียวปะเนี่ย
แล้ว ติดตรงไหนอ่ะดูหน่อย
ไปดูไปดูนู่น
อืม อ่ะไหนผมขอดูฟังก์ชันหน่อยดิว่ามันมีอะไรบ้างพี่
ก็ นี่ไง หน้าจอนี่พี่
นี่หน้าจอ
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
หกจุดแปด เพิ่มในการชัดแจ๋วเลยนี่
อือหือ
แล้วก็
เฮ้ยอันนี้มันขึ้นโลโก้ Hansshow เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
มันโชว์พี่ แล้วก็เพิ่มไอ้นี่มานะ กล้องหน้า
มีกล้องหน้าด้วยเหรอ
ใช่ เวลาเราเข้าปั๊มใช่ไหม
ครับ
จอดปุ๊บบัง
ลูกกั้น
อ่านั่นแหละ
อ๋อ
ตัวดีเลย
ตัวดีเลย
หลายคันแล้ว
อ๋อหน้าถลอกนิดนึง
ลูกค้าที่ใส่สเกิร์ต สเกิร์ตหน้ามา
ครับ
ทุกลาย ไม่รอด
เรียบร้อยดี
ไม่รอด ไม่รอด
อันนี้ก็คือเพิ่มกล้องหน้ามาเพื่อให้เห็นซะแล้วเปิดยังไง
ใช่ ใช่ ก็เปิดเนี่ยวิธีพี่ ง่ายๆเลย ปุ่มขวากดลง ตุ๊ด โชว์อืม
อ๋อมันขึ้น ขึ้นหน้าจอนี้ให้เลย
ใช่ ขึ้นได้เลยพี่
คือกล้องอยู่ข้างหน้าแล้ว
ถูกต้องครับพี่ครับผม
อืม
ใช่ใช่
เอ้ย
เราก็เข้าฟองปุ๊บ จอดเรียบร้อย
ครับ
อ้าว ดับ
ครับ
ปึ๊ด
เอาเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนปกติ
ปกติ
อันนี้ก็ขึ้นหน้าจอที่โชว์ไมค์โชว์
ต้อง ถูก
แบต
ความเร็วอะไรพวกเนี้ยครับผม
ความ อืมก็โชว์ปกติแต่ก็คือเวลาจะจอดก็คือมาเปิดกล้องหน้าดู
อื มครับ ปกติเลย ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
จะได้ไม่ต้องไป เสยอะไรสักนิดนึง
ก็ ถ้าเราขับอย่างเงี้ย เราก็เปิดดูก็ได้
เปิดได้ไหม
เปิดได้พี่
แล้วก็เปิดดูกล้องเดียวไม่ต้องไม่ต้องมองกระจกเลยเดีย
ก็ ก็แล้วแต่นะ
อ๋ออ๋ออันนี้ก็เป็นฟังก์ชันใหม่นะที่ของมันต้องมีถ้าเกิดลักรถนะเพราะว่าสเกิร์ตหน้ากันชนหน้าของท่านอาจจะชำรุดได้ถ้าไม่มีตัวนี้คอยช่วย
ได้ครับ ใช่ ไม่ใช่ถูกๆนะ สเกิร์ตอันนึงอ่ะกับ
ใช่
กับจอเนี้ย ผมว่ามันคุ้มค่ากว่านะพี่
อืม ครับผมมีตังค์เปลี่ยนเถอะ
อืม
ใช่ไหม
กี่ตังค์ไม่กี่ตังค์ไม่ถึงหมื่น
โอ้โห ไม่ถึงหมื่นรถคันสองล้านสามล้านกระจอกแค่นี้
เออ ใช่
ลุยเลยดีกว่ามาสนใจทักทักเพจเข้ามาอ่ะสรุปอันนี้เรียบร้อยแล้วติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
และคันนี้ทำอะไรมั่งพี่
โอ้ ก็ชุด Happy Meal
อ่าดูดยกซด
ยอดฮิต ฟัง
อ๋อดูดยกฟัง
ครับ
ครับผมก็มีดูดยกฟังแล้วก็จอคอ
ครับผม จอคอ
เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด
ชั้นใหม่ล่าสุดใช่
อือหืออ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูงานหน่อยพี่
แล้วก็ อ่ะ
ขอดูงานหน่อยอืมอ่ะดูประตูหลังก็ได้
ประตูหลัง ประตูหลังก็นี่ครับ
อ่า
เหมือนเดิม
handle นะโอ้โหสีสวยนะตัวนี้
handle ยกปุ๊บ
นี่ดูดด้วยเลย
โดด นิ่มนวล
เปิดอืมไม่ต้องปิดประตูแรงเหมือนเมื่อก่อน
ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้อง
คือว่าเดี๋ยวมันดูดของมันเอง
ใช่
ครับอ้าวขอดูฟังหน้าหน่อยฟังหน้า
ก็ ฟัง ฟัง
นี่ครับอือหือ ปิดปึ๊บโอ้โหนี่งานติดตั้งเนี่ยขอบต้องสนิทนะจะได้รู้ว่าช่างใส่ใจรายละเอียดแค่ไหนเพราะการตั้งกรกลางวางวางระบบเนี่ยต้องนี่อ่ะดูมีเติร์ดนี่ครับบายแจมด้วยนี่เป็นไงครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูงานติดตั้งของพี่สันนะว่าสนิทแค่ไหน นี่ ปึ๊บอ่าดูนะครับเนี่ยงานติดตั้งนะรูปเนี่ยจะต้องรู้เลยว่ามันเสมอกันเนี่ยเห็นไหมครับงานติดตั้งต้องละเอียด ไม่งั้นก็จะมีบุ๋มลงไปนูนขึ้นมา อันนี้อยู่ที่ช่างอยู่ที่รายละเอียดของช่างแต่ละแต่ละคนอ่ะ หมดแล้วเอามาดูกล้องหน้านี่ว่าติดตั้งตรงไหนไอ้เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยอืมนี่ อยู่ตรงนี้เลยครับใต้แผ่นป้ายทะเบียนนะนี่ครับผม ก็คันนี้ลูกค้าก็ทิ้งรถไว้แล้วก็เอารถสำรองไปใช้ก็ ไปนู้นไปนู้นไปนู้นโอเคครับก็วันนี้ผมกับพี่สันก็ จะขอตัว
ครับ
ลาไปก่อน
เอาหัวไปด้วย
เอาหัวไปด้วย ฝากเพจร้าน เค ซี Racing
ครับ
Facebook เค ซี Racing
ครับ
YouTube TikTok ไอ จี เค ซี Racing
ครับ
ครับผมทุกช่องทางก็ อยากได้งานติดตั้งเนียนๆเนียบๆครับทำไมพี่ไม่พูดเองให้ผมพูดทำไม
เงียบๆนะ ใส่ใจทุกขั้นตอน ก็พูดไม่เก่ง
โอเค
ครับ
<laughs> ใครจะทำคนเดียวรถคันหนึ่งดูเนี่ยรถคันละล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านให้ผมมาลื้อคนเดียวผมก็ไม่กล้าหรอกเพราะต้องมีตัวหาร <laughs> ครับ
เอ้ย
ส่วนส่วนใหญ่งานที่เราติดตั้งเนี่ยการรื้อเนี่ยกิฟเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าอาจจะมีหักแต่ผมมาซื้อ spare ไว้หมดละ
ครับ
กิฟทุกตัวลูกค้าออกจากร้านผมไปกิฟครบทุกตัวนะ
อืม
ครับผม
มั่นใจ
ใช่
มั่นใจ
จะจะติดตั้งให้อย่าง เนียนที่สุด เพราะว่าเราเน้นงานบริการครับผมการติดตั้งร้านไหนก็ติดตั้งได้
ใช่
แต่งานบริการที่เราติดตั้งเนี่ยออกไปต้องเนียบจริงๆ
ถูกต้องครับ
อ่าพอรื้อออกมาเนี่ยจะได้รู้ว่าอ๋อ งานเขาดีนะอืมทีเนี้ย
แบบว่าเปิดมานี่ เฮ้ย นี่ทำอะไรมาเนี่ย ดูแทบไม่รู้เลย
เออ ดูไม่รู้เลย
เออประมาณอย่างนั้น
เนาะ ครับผมประมาณนั้นเลยครับวันนี้ผมกับพี่สันก็สวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เสร็จสักทีจะได้กลับบ้าน
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งแชมป์ลูกค้ามาเพิ่มวินาทีสุดท้ายก่อนรับรถพวงมาลัยยก Hansshow หนังดำเจาะรูคาร์บอนเงาใช้แอร์แบ็กเดิมเอาไป
โอ้โห
มา เอางั้นก็ใส่กันเลย
พวงมาลัยยก
นี่
หนังดำ
ครับ
เจาะรูคาร์บอนเงา
ครับอันนี้คือวินาทีสุดท้าย
สวยสุดๆรับกับจอ เอช หก
อือหือ
ตัวใหม่ล่าสุด นะครับผมเข้ากันดีเหลือเกินฟังก์ชันใช้เต็ม
เข้ากันดีเหลือเกิน
ดูดยกฟังก็มา
ครับ
คันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูจอตัวนี้คร่าวๆกันนะครับก็ข้อมูลจะครบนะครับทั้งความเร็วข้อมูลที่สำคัญน่ะจากจอกลางเนี่ยเราจะดึงมาใช้ได้เลยที่สำคัญนะครับความสวยงามของมันก็คือจะมีทั้งหมดสาม ยู ไอ นะครับตอนนี้พี่แมนใช้ ยู ไอ นี้เนอะเดี๋ยวพี่แมนลองมากลับมาใช้ ยู ไอ นี้เห็นไหมครับอ่า เข้าไปอีก ยู ไอ หนึ่งนะครับอ่าก็จะเป็นอย่างนี้ ในแต่ละ ยู ไอ อะครับมันก็จะมีข้อมูลที่สำคัญบอกนะครับอย่างเช่น ยู ไอ เนี้ยก็จะบอกอุณหภูมิในรถด้วยนะครับบอกแบตนะครับแล้วก็บอกระยะทางที่เหลือนะครับและในสาม ยู ไอ เนี่ยตรงกลางอ่ะก็จะบอกเป็นกิโลเมตรนะครับบอกเกียร์เราสามารถเลื่อนขึ้นนะครับเพื่อเช็ค ลมยางได้นะครับว่าขณะนี้ลมยางเท่าไหร่ระยะห่าง ที่รถเราตั้งไว้นะครับให้มันช่วยเบรกนะครับห่างกี่คันก็ตั้งจากตรงนี้ได้เลยก็ถือว่าครบถ้วนนะครับผมอันนี้อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปอีก ยู ไอ หนึ่งอ่ะโอเคเวลาอ่ะอันนี้จะมีเวลาเพิ่มเข้ามานะครับผมความเร็ว speed นะครับเกียร์ที่ใช้อยู่นะครับ belt ไฟหน้าไฟแล้วหูครบครับอันนี้ถือว่าอันนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลยแล้วอีกอันนึงที่พี่แมนว่าสวยก็น่าจะเป็นอันนี้พี่แมนชอบมันจะเป็นคล้ายๆเป็นมิเตอร์นะครับกว่านะครับแล้วก็ยังสามารถนั้นเลือกตรงกลางได้นะครับก็เอาไปเล่นกันครับใช้งานอันเนี้ยครบนะครับเทียบกับจอตัวอื่นแล้วตัวนี้ให้มาค่อนข้างครบแล้วก็ที่พี่แมนชอบสุดนะครับอ่าเราลองมาดูนะครับกดปุ่มนี้นะครับปล่อยมันจะไปโชว์ที่กล้องหน้านะครับไม่ต้องกลัวเลยครับกันชนจะขูดเพราะพี่แมนก็ขูดไปหลายรอบแล้วครับตัวนี้ต้องเข้าแล้วครับผมบางทีเราเฮ้ยกันชนเนี้ยเรามีติดสเกิร์ตเนี่ยตัวเนี้ยส่องได้เลยนะครับถ้าจะออกก็กดมันก็จะกลับเป็นโหมดเดิมถือว่าครบถ้วนแต่อันเนี้ยจะไม่มี Android นะเพราะลูกค้าถามมาว่าอันนี้มันเป็น Android ไหมมันไม่ใช่นะครับมันก็จะเป็น display จากจอกลางมาแต่เป็นรุ่นที่เป็น full function ครบสุดละแสดงผลอะไรครบมากที่สุดนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งจอทางเลือกนะครับจาก Hansshow นะครับเฉียบจริงๆครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับก็เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับสินค้าคุณภาพนะครับการติดตั้งเนี้ยบๆทำออกมาลูกค้า happy ทุกคันแน่นอนนะครับติดต่อ KC Racing ได้เลยครับจองคิวนัดคิวติดตั้งไม่สะดวกพี่แมนมีบริการรถรับส่งนะครับผมไม่สะดวกก็มีรถให้ใช้อีกจะเอาแบบไหนบอกได้เลยนะครับเพราะว่างาน Hansshow ทางร้านเนี่ยจะเน้นทำช่วงเย็นๆนะครับเพราะมันจะเป็นช่วงเวลาที่งานข้างนอกของพี่แมนเนี่ยจบหมดละกลางคืนก็จะทำงานตรวจเช็คงานเช็คสายไฟนู่นนี่นั่นได้แบบเต็มร้อยสุดๆนะครับใครสนใจทำงานเนี้ยบๆเฉียบๆเจ้าของทำเองทุกคันนะครับก็ต่อมาได้เลยนะครับ KC Racing วันนี้พี่แมนขออนุญาตเอารถไปส่งลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับ
I wish I could.